บิ๊กแดงเซ็นคำสั่งสอบสวนหมู่อาร์มณรงค์ชัยอินทรกวี ผู้ร้องเรียนเรื่องทุจริตในกรมสรรพาวุธทหาร เอาผิดฐานหนีทหาร หมู่อาร์มส่อแววติดคุกโทษสูงสุดถึง 7 ปี ด้านหมู่อาร์มลั่นผมหนีอยู่จะกลับไปได้อย่างไร คนร้องเรียนไม่ได้รับการปกป้องจากกองทัพซ้ำยังโดนตั้งกรรมการสอบสวนเอาผิด โทษสูงสุดถึง 7 ปี ทางด้านคนทุจริตยังคงลอยนวลไปตามสายลม รอเรื่องเงียบไปตามขั้นตอน เพราะที่นี่คือประเทศไทย เรื่องราวดังกล่าวเป็นที่ฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ ในกรณีที่ สิบเอกณรงค์ชัยอินทรกวีหรือหมู่อาร์มได้ออกมาร้องเรียนเรื่องของการทุจริตอมเบี้ยเลี้ยงทหาร มีความคืบหน้าเมื่อสื่อออนไลน์หลายสำนักได้ลงข่าวดังกล่าว วันนี้มีความคืบหน้าเมื่อบิ๊กแดงอภิรักษ์คงสมพงษ์ตั้งกรรมการสอบ ทั้งคนที่ถูกร้องเรียนและผู้ร้องเรียน ผู้ร้องเรียนอาจมีความผิดฐานหนีทหารเกิน 15 วัน โทษสูงสุดสูงถึงจิตจำคุก 7 ปี เราไปดูรายละเอียดกันที่ข่าวสดออนไลน์นะครับ ข่าวสดออนไลน์โพสต์เรื่องนี้ว่า จอฟันหมู่อาร์มคนแฉอมเบี้ยเลี้ยงทหารในฐานะหนีทหาร ทั้งที่ผลสอบพบทุจริตชัด เมื่อวันที่ 30 พฤษภาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่า บิ๊กแดงเซ็นคำสั่งสอบสวนหมู่อาร์มเอาผิดหนีทหาร โทษถึงขั้นถอดยศติดคุก หลังออกมาแฉมีผู้บังคับบัญชาอมเบี้ยเลี้ยง แปลกผลสอบระบุมีทุจริตจริง แต่คนร้องโดนด้วย เมื่อวันที่ 30 พฤษภาคมรายงานข่าวเปิดเผยว่าพลเอกอภิรักษ์คงสมพงษ์ผู้บัญชาการทหารบก สั่งตั้งกรรมการโดยมีนายทหารระดับพลเอกเป็นประธานสอบสวน กรณีสิบเอกณรงค์ชัยอินทรกวีหรือหมู่อาร์ม เสมียนงบประมาณแผนกโครงการและงบประมาณกองแผนโครงการศูนย์ซ่อมสร้างสิ่งอุปกรณ์ กรมสรรพาวุธทหารบก ร้องเรียนถูกผู้บังคับบัญชาข่มขู่คุกคามเอาชีวิต อันเนื่องจากออกมาเปิดเผยปัญหาทุจริตเบี้ยเลี้ยงภายในกรมสรรพาวุธทหารบก โดยคณะกรรมการพิจารณาตรวจสอบเรียบร้อยแล้วใน 2 ประเด็นคือ ประเด็นทุจริตเบี้ยเลี้ยงภายในกรมสรรพาวุธพบว่ามีมูล จึงทำเรื่องเสนอให้พลเอกอภิรักษ์ลงนามส่งให้คณะกรรมการปราบปรามการทุจริตแห่งชาติปปช.ในเร็ววันนี้ ส่วนการข่มขู่คุกคามเอาชีวิตไม่มีมูล โดยพลเอกอภิรักษ์ระบุว่า กำลังพลคนไหนทุจริตประพฤติมิชอบทำผิดวินัยทหารไม่เลี้ยงไว้ รายงานข่าวแจ้งอีกว่ากรณีหมู่อาร์มได้กระทำผิดวินัยทหารร้ายแรงคือหนีทหาร ทางต้นสังกัดจะตั้งคณะกรรมการสอบสวน หากขาดราชการเกิน 15 วันในวันที่ 16 ถือว่าหนีราชการทหารในเวลาปกติในขณะนี้หมู่อาร์มไม่ได้กลับปฏิบัติงานในหน่วยเกิน 16 วันแล้ว จากนั้นต้นสังกัดจะตั้งกรรมการสอบสวนและส่งเรื่องไปยังศาลทหารเพื่อพิจารณาออกหมายจับตามประมวลกฎหมายอาญาทหารฐานหนีทหารในเวลาปกติ หากเกิน 15 วันมีโทษจำคุกไม่เกิน 7 ปีควบคู่กับการดำเนินความผิดทางวินัยร้ายแรง ที่จะต้องตั้งคณะกรรมการสอบสวนดำเนินการปลดถอดยศและประกาศในราชกิจจานุเบกษาต่อไป ทางด้านความคืบหน้าของหมู่อาร์มมติชนออนไลน์ได้รายงานข่าวว่าผมหนีตายอยู่จะกลับไปได้อย่างไร วีระสมความคิดเผยหมู่อาร์มพร้อมสู้แม้ต้องหมดอนาคตราชการ วันที่ 30 พฤษภาคม 2563 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า กรณีสิบเอกณรงค์ชัยอินทรกวีหรือหมู่อาร์มเสมียนแผนกโครงการงบประมาณกองแผนโครงการศูนย์ซ่อมสร้างสิ่งอุปกรณ์กรมสรรพาวุธทหารบก ร้องเรียนปัญหาทุจริตต่อมามีความกังวลว่าจะถูกขู่ฆ่าคุกคามเอาชีวิตจากนั้นมีรายงานด้วยว่าหมู่อาร์มได้กระทำความผิดวินัยทหารร้ายแรงคือหนีทหารทางต้นสังกัดจะตั้งกรรมการสอบสวนหากขาดราชการเกิน 15 วัน ในวันที่ 16 ถือว่าหนีทหารในเวลาปกติ ขณะนี้หมู่อาร์มไม่ได้กลับไปปฏิบัติงานที่หน่วยเกิน 16 วันแล้ว ผู้สื่อข่าวได้สอบถามไปยังนายวีระสมความคิดเลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชันผู้ที่นำหมู่อาร์มไปร้องเรียนประธานคณะกรรมาธิการปปช.สภาผู้แทนราษฎร เปิดเผยว่าสิบเอกณรงค์ชัยไม่ได้ปฏิบัติงานจริงขณะนี้อยู่ระหว่างการหลบหนี ส่วนกรณีที่ผู้บังคับบัญชาจะยื่นศาลทหารออกหมายจับฐานหนีทหารก็เป็นเรื่องที่ต้องว่ากันไปตามกระบวนการเพราะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีด้วยสิบเอกณรงค์ชัยจะได้ไปชี้แจงต่อศาลทหารเหตุที่เขาหนีทหารคือเขาหนีตาย เขาไม่สามารถกลับไปทำงานได้เพราะเขากังวลความปลอดภัยโดยเขาเพิ่งเข้าไปให้การกับจเรทหารตนก็ได้เข้าไปร่วมรับฟังด้วยขอให้รอผลการสอบจากจเรทหารออกมาก่อนจะดีกว่า ส่วนคลิปแอบถ่ายเป็นการสั่งสอนหมู่อาร์มนั้นที่จริงเขาบอกผมเองว่าเกิดขึ้นนานแล้วเป็นการที่ผู้บังคับบัญชาแอบอัดคลิปในห้องทำงานผู้บังคับบัญชาขณะเรียกให้ไปขอขมา โดยคลิปดังกล่าวถูกมาเผยแพร่ในห้องประชุมกรรมาธิการทหารเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาและเป็นการตัดต่อเอาแต่ส่วนที่ดูเหมือนมีการสั่งสอนมาเผยแพร่อย่างเดียว ในส่วนที่หมู่อาร์มพูดถึงการทุจริตไม่เอามาออกขณะนี้มีการพูดเหมือนหมู่อาร์มเป็นคนถ่ายเป็นคนปล่อยคลิปคำถามคือห้องนั้นมันห้องนายพลนายร้อยนายพันยังไม่เข้านายสิบจะเข้าไปตั้งกล้องถ่ายได้อย่างไร เหตุการณ์ที่เกิดในคลิปนานแล้วขณะนี้หมู่อาร์มอยู่ระหว่างหลบหนีเพราะไปยื่นร้องปปช.ให้มีการคุ้มครองพยานแต่ยังไม่ได้รับการพิจารณา วันที่หนีออกมาจากที่พักทหารก็ไม่ได้เอาอะไรออกมาเลยเขาน่าสงสารมากไม่มีเงินใช้ทุกวันนี้ผมก็ช่วยดูแลเขาอยู่ต้องช่วยกันเรี่ยรายเงินให้เขา เรื่องราวความทุกข์ใจของเขาเปิดเผยสู่สังคมเขาก็พอใจเขาบอกผมเองเขาหนีตายอยู่จะให้กลับไปทำงานได้อย่างไร แต่เขาก็พร้อมจะสู้ต่อให้ไม่ได้กลับไปเป็นทหารหมดอนาคตเขาก็ยินดีหรือสุดท้ายจะต้องติดคุกทหารเขาก็ยินดีเราจะได้รู้กันไปว่าสังคมเป็นอย่างไรนายวีระกล่าว ผู้สื่อข่าวรายงานว่าล่าสุดมีรายงานข่าวเปิดเผยว่าพลเอกอภิรักษ์คงสมพงษ์ผู้บัญชาการทหารบกตั้งกรรมการทหารโดยมีทหารระดับพลเอกเป็นประธานสอบสวนกรณีของหมู่อาร์มที่ร้องเรียนว่าถูกผู้บังคับบัญชาข่มขู่คุกคามเอาชีวิตอันเนื่องจากการเปิดเผยปัญหาทุจริตในกรมสรรพาวุธ คณะกรรมการได้สอบสวนแล้วใน2ประเด็นประเด็นทุจริตมีมูลจึงเสนอให้พลเอกอภิรักษ์ลงนาม ส่วนการข่มขู่คุกคามไม่มีมูลโดยพลเอกอภิรักษ์ระบุว่ากำลังพลคนไหนทุจริตประพฤติมิชอบทำผิดวินัยทหารไม่เลี้ยงไว้ ไม่น่าเชื่อว่าเรื่องราวแบบนี้จะเกิดขึ้น ผู้ร้องเรียนบอกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมถูกข่มขู่คุกคามเอาชีวิต วันนี้กำลังจะถูกตั้งกรรมการสอบเอาผิดฐานหนีทหารมีโทษจำคุกถึง7 ปี เรื่องราวดังกล่าวเพจดังอย่างธนวัฒน์วงศ์ชัยได้นำเรื่องราวดังกล่าวไปโพสต์ โดยได้โพสต์ว่าเวลาเกิดทุจริตในประเทศนี้ทีไรคนออกมาแฉซวยทุกที แล้วก็มีแคปชั่นภาพจาก ข่าวสดออนไลน์เรื่องจ่อฟันหมู่อาร์มแฉอมเบี้ยเลี้ยงฐานหนีทหารทั้งที่ผลสอบพบทุจริตชัดเจน ผ่านไปไม่นานมีคนกดโกรธกดไลค์ 6,800 รายมียอดความคิดเห็น159ความคิดเห็นมียอดแชร์432แชร์ อาทิความคิดเห็นบางส่วนเช่น คนร้องต้องหนีตายติดคุกถอดยศ คนโดนร้องต้องรอสอบหักล้างนั่งตำแหน่งรอเกษียณ อีกท่านหนึ่งบอกว่า คำพูดแบบนี้ใครควรที่จะต้องปรับปรุงตัวชั้นยศยิ่งสูงยิ่งความรับผิดชอบเยอะโทษจะหนัก ถ้าเองอยากจะเจริญก้าวหน้าอยากอยู่ในอาชีพนี้ต้องไปปรับปรุงตัว ศึกษาเรื่องระเบียบวินัยทหาร ไปศึกษาฝากหัวหน้าธุรการด้วยลูกน้องเราอบรมให้ดีเรื่องของทหารเรื่องของการปฏิบัติตัวนะ ท่านต่อไปครับ บอกจะปฏิรูปตั้งแต่ทหารไล่ยิงประชาชนที่โคราชตอนต้นปีถึงไหนแล้วไม่เคยเชื่ออะไรที่ผบ.ครบ.คนนี้พูดเลยเป๊ะอยู่อย่างเดียวคือเครื่องหมายบนเครื่องแบบของมัน ท่านต่อไปครับ เนาะประเทศส้นตีนเนี่ย นึกไปนึกมาหน้าโมโหอนาจใจสมเพชจริงๆเกิดมาเป็นคนไทยเนี่ยดีแต่เปลือก ประเทศอะดีแต่คนมีอำนาจอย่าให้พูดเลยกาลาแลนจริงๆท่านต่อไปครับ คนจ่ายภาษีเลี้ยงชีพมึงมึงยังยิงได้ลงคอนี่แค่ทหารลูกน้องมึงกระทืบจมดินแน่นอนจะเหลือเหรอสัตว์ท่านต่อไปครับ เยี่ยมคนแจ้งเบาะแสประเทศนี้กลับกลายเป็นผู้ต้องหาแทนส่วนคนโดนแจ้งรอดพ้นแทบทุกกรณี อีกท่านหนึ่งครับมันตั้งองค์กรหาเหวอะไรไว้ตรวจสอบทุจริตไม่รู้กี่องค์กรและหน่วยงานรับแจ้งทุจริตตั้งมาสิ้นเปลืองงบประมาณทำไม อีกท่านหนึ่งครับคนดีอยู่ยาก #save หมู่อาร์ม ท่านต่อไปครับ องค์กรมีสีเป็นองค์กรที่อัปยศและไร้เกียรติก็ยังปลูกฝัง ผ่านโรงเรียนผ่านทีวีให้เด็กๆรู้ว่าตัวเราเป็นองค์กรที่น่านับถือ อีกท่านหนึ่งครับไม่แปลกใจทำไมจ่าถึงคลั่งได้ขนาดนั้น เสียอย่างเดียวมาคลั่งกับคนที่ไม่รู้เรื่องท่านต่อไปครับ แต่เวลานั้นบอกให้คนออกมาให้ข้อมูลแล้วแบบนี้ใครจะกล้าแทนที่จะปกป้องเขาไอ้หัวจุดจุดจุด อีกท่านหนึ่งครับ ก็บอกแล้วว่าคนแฉต้องโดนเพราะเห็นโดนทุกคน ไม่โดนย้ายไปอยู่ไกลๆก็โดนกลั่นแกล้งเพราะระบบราชการไทยเป็นแบบนี้ อีกท่านหนึ่งครับ ประเทศที่พูดความจริงแล้วอาจจะติดคุกได้ท่านต่อไปครับประเทศเราถึงไม่เจริญสักที อีกท่านหนึ่งครับยศไม่ได้ช่วยให้สูงส่งขึ้นมาเลยสินะ และสรุปสุดท้ายคือมันต้องเป็นแบบนี้สิประเทศกูเพราะประเทศกูมี และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เกิดขึ้น เมื่อบิ๊กแดงเซ็นคำสั่งสอบสวนหมู่อาร์มณรงค์ชัย เอาผิดฐานหนีทหาร หมู่อาร์มส่อแววติดคุกโทษสูงสุด7 ปี รั่นผมหนีตายอยู่จะให้กลับไปได้อย่างไร คนร้องเรียนไม่ได้รับการปกป้องซ้ำโดนตั้งกรรมการสอบสวนเอาผิดถึงขั้นติดคุกส่วนคนทุจริตยังคงลอยนวลไปตามสายลมรอเรื่องเงียบไปตามขั้นตอนเพราะที่นี่คือประเทศไทยจบข่าว ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลก สำหรับท่านที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์เชิญสนับสนุนโดยการกดสมัครหรือกดจอยเริ่มต้นที่เดือนละ35 บาทขอบคุณมากครับสวัสดีครับ